มาทุกคน วันนี้ไปทำงานนะทุกคน ชีวิต หลังพวงมาลัยนะวันนี้ทุกคน วันนี้จะเล่าเรื่องหลังพวงมาลัยให้ทุกคนฟัง เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้เราจะไปไหนบ้าง วันนี้เราไปเที่ยวกันทุกคน ทำงาน เดี๋ยวจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าไปไหน ตอนนี้เราก็มาแวะเติมน้ำมันกันก่อนนะทุกคน มันต้องเติมน้ำมันก่อน ไปทุกคน เติมน้ำมันเสร็จแล้ว ก็ไปรับนักท่องเที่ยว ตื่นแต่เช้าแล้วนะทุกคน วันนี้นัดลูกค้าไว้6 โมงนะทุกคน6 โมงเช้านะ รู้ไหมเราต้องตื่นตั้งแต่ตี 4กว่า เกือบตี 5นะ อาบน้ำ แต่งตัวออกมาทุกคน ยังไม่สว่างเลยทุกคนตอนนี้ ไปรับลูกค้ากัน นี่ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆคูเมืองตอนเช้านะทุกคน โน่นๆเห็นบนดอยไหม ไฟเล็กๆบนดอยนั่นน่ะพระธาตุดอยสุเทพนะทุกคน เห็นไหมที่ดอยอยู่ข้างหน้าเรานู่นน่ะโอ้น่ะ จุดเล็กๆบนดอยน่ะ คูเมืองเชียงใหม่ตอน เช้าๆอย่างนี้ก็จะถนนโล่งๆทุกคนเห็นไหม มีผ่านตลาดไหมเนี่ยโอ้ไม่มี นึกว่าผ่านตลาดจะได้ผ่านให้ดูมันไม่มีทางผ่านตลาด เดี๋ยววันไหนออกมาผ่านตลาดแล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูตอนตลาดเช้าๆวันนี้ไม่ได้ผ่าน มาตรงนี้ทุกคน อันนี้ถนนราชดำเนินนะทุกคน ที่เป็นถนนคนเดินท่าแพ นี่ อันนี้เป็นขาที่เรา จะเดินจากวัดพระสิงห์ไปหาท่าแพนะเนี่ย นี่คือตอนนี้เวลา ตี 5:48 นาทีนะทุกคน นี่ มันก็จะโล่งๆประมาณนี้ทุกคน ลืมบอกไปว่าวันนี้เราจะไปเชียงรายนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเจอกันอีกที ไม่รู้ตรงไหนเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูเป็นช่วงๆแล้วกัน นะทุกคน ที่แรกของเราวันนี้นะ นี่ สามเหลี่ยมทองคำทุกคน ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูวิว มา พาทุกคนไปดูวิวกัน เห็นไหมทุกคน ตอนนี้น้ำแดงเลยนะ หน้าฝนเนาะทุกคนเนาะ ฝนตกช่วงนี้พายุ นี่น้ำโขง มาจากจีนนี่ ถ้าใครไม่อยากนั่งเครื่องนั่งรถไปจีนก็นั่งเรือนี่ไปจีนได้เลย ส่วนเส้นนี้ อะไรนะ เส้นนี้นะ เส้นนี้น้ำอะไรน้ำสายที่มาจากแม่สายอะตรงท่าขี้เหล็กอะ ตรงท่าขี้เหล็กที่ชายแดนพม่านี่แหละ ตรงเนี้ยน้ำที่เราเดินข้ามไปฝั่งพม่า อันนี้เป็นพม่านะทุกคนเนี่ยตรงเนี้ย นี่ตรงนี้เป็นพม่า ส่วนฝั่งนี้เป็นลาวเดี๋ยวไปดูข้างบนนู้นไปดูนู้นข้างบนนู้นจะเห็นชัดกว่า
กินไซวันนี้เมียนมากับลาวสุกับ
นี่ทุกคนเห็นไหม ฝั่งนี้
กัมพูเชียกันเนี่ย มาวัน
เป็นของ
คาสิโนกับ
ลาวนะทุกคน
ไทยจีนล่ะ
น่าเห็นไหม
เมียกับ
ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นคาสิโนนะทุกคน นี่เห็นเรือเล็กๆนี่ไหม เขาให้นั่งเรือเที่ยวได้นะทุกคน
อ๋อเหรอแม่โขง
เหมาเรือเที่ยวได้
ตกตลาด
เดี๋ยวให้ไปดูเรือใกล้ๆข้างล่างเดี๋ยวลงไปข้างล่าง ข้างบนนี่เป็นจุดชมวิวนะทุกคน เดี๋ยวจะมีที่เที่ยวข้างล่างอีกข้างบนก็มีจุดชมวิวที่ให้ดู แล้วก็อันนี้ร้านขายของ ร้านขายของ ก็เหมือนกันกับข้างล่างนั่นแหละก็มีเหมือนกันแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันเอาให้ดูแป๊บๆ นะทุกคน จากเมื่อกี้ข้างบนตอนนี้ลงมาข้างล่างเห็นไหม นี่เขามีเรือบริการนะ เรือบริการอยากนั่งเรือเที่ยว ช่วงนี้เขาไม่ให้ข้ามไปขึ้น ตลาดปกติแล้วจะมีตลาดอยู่ตรงนู้นแต่อันเนี้ยข้ามไปได้อยู่ ข้ามไปคาสิโนอ่ะข้ามไปได้อยู่มั้งตอนนี้ แต่ข้ามไปเที่ยวแบบเที่ยวเฉยๆไม่น่าได้นะตอนนี้ แต่คาสิโนนี่เขาไปอยู่แล้วล่ะ ปกติเรือพวกนี้จะเป็นเรือพานักท่องเที่ยวข้ามไปฝั่งนู้น มันจะมีตลาด นี่ไง แต่นั่งเฉยๆได้นั่ง นี่ไปละเป็นเรือหางยาวทุกคน เขาก็จะพานั่งวนไปอ้อมเกาะโน่นแล้วก็พาล่องลงไป แล้วก็กลับ มาขึ้นฝั่ง นี่ ติดต่อเรือนำเที่ยว จะไปลาวไปพม่าได้หมดเลย มีซุ้มนะ นี่มีซุ้มตามข้างทางเนี่ยจะมีซุ้ม ที่เขาขายตั๋วเรือ นะไปจอดให้ถ่ายรูปกลางน้ำ อันนู้นนี่ที่เห็นไกลๆริบๆนี่อันนี้เป็นฝั่งพม่านะทุกคน ได้ยินเขาบอกผมก็ไม่เคยขึ้นไปนะเขาบอกว่ามันเป็นโรงแรมเป็นคาสิโนของพม่ามั้ง แต่ไม่ดังเข้าคาสิโนนะคนไปเล่นไม่เยอะ เท่าฝั่งนี้ เยอะ เดี๋ยวไปดูของนู้นต่อ นะ อันนี้เป็น สถานีที่สองสำหรับวันนี้นะทุกคน นี่ วัดร่องเสือเต้นนะทุกคน นี่ ความสวยงาม วันนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะ ฮะ นี่ สองที่แล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปหา ที่ เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า อ่ะ ร้านขายของ มี เปิดละเริ่มเปิดกันเต็มที่ละร้านขายของ แต่วันนี้รู้สึกคนไม่เยอะ
ขอเชิญคณะศรัทธาทุกท่านร่วมทำบุญปิดทองลูกนิมิต
เอาให้ดูคร่าวๆนะทุกคนนะ
การปิดทองลูกนิมิตเป็นการบูชาคุณของพระพุทธเจ้า และเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา
ไว้มาเที่ยวกันเองนะทุกคนนะให้ดูแค่นี้นะ
ให้ ได้ใช้อ่านศาสนา
เดี๋ยวเราจะไปนั่งพักผ่อน
เป็นให้
เพราะเรา มาส่งเขาเที่ยวเราไม่ได้มาเที่ยวนะวันนี้ โอเค นี่ทุกคน ภูมิใจนำเสนออันนี้เราผู้ชายนะทุกคน เราก็มาดูห้องน้ำผู้ชายนี่ โอ้โห ร่มรื่นมากเลยทุกคน ส่วนห้องน้ำผู้หญิงก็ใครเป็นผู้หญิงก็มาดูกันเองนะเราเข้าไปดูไม่ได้ นี่เห็นไหม มีสโมกด้วยทุกคน โอ้ โห ภูมิใจนำเสนอ ห้องน้ำโอ้โห ออกมาข้างนอกร้อนเลยทุกคนแต่เข้าไปข้างในห้องน้ำแล้วเย็นเลยอ่ะ โอเคให้ดูแค่นี้นะครับ ก็ตาม เขาเรียกอะไรอ่ะ คนไทยเนาะ อยู่วัด นี่ก็คือแผงหวยแผงเสี่ยงโชคนะทุกคน คู่กับวัด ไปต่อกันทุกคน และนี่ครับทุกคน เห็นอะไรไหม จุดชมวิว ของ อะไรเนี่ยสิงห์ปาร์คนะทุกคนอันนี้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สิงห์ปาร์คนะทุกคน นี่ ตรงจุดชมวิว แล้วนี่เป็นร้านอาหาร มากินข้าวมาแวะกินข้าว มาส่งลูกค้าแวะกินข้าว เราไม่กินหรอก เดี๋ยวเรากับข้าวเรามีในรถ นี่ ขาวๆที่เห็นในน้ำนั้น น่าจะเป็นเป็ดหรือห่านนี่แหละ ไม่แน่ใจ ส่วนที่เป็นแปลงๆนี่คือชา เป็นไร่ชานะทุกคน สนามหญ้าเป็นหญ้าเทียมนะทุกคนเนี่ย นี่เป็นหญ้าเทียม ไม่ใช่หญ้าจริงนะตรงนู้นเป็นหญ้าจริง ส่วนตรงนี้เป็นหญ้าเทียม จุดยอดฮิตนั่นทุกคนขึ้นไปถ่ายรูป 3แล้วทุกคนวันนี้ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน นะทุกคน ไฮไลท์อีกอันหนึ่งนะนี่ ไฮไลท์อีกที่หนึ่งของสิงห์ปาร์คนี่ทุกคน จะให้ดูอยู่ไกลๆให้ดูนะ ไม่เข้าไปนะ ขี้เกียจเดินไปหา มันร้อนทุกคน นี่ ทุกคนมาใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปกับสิงห์ตัวนี้นะ เมื่อกี้เราเข้าไปข้างในนู่น ที่เราไปกินข้าว อันนี้ข้างหน้าข้างนี้ตรงนี้นี่เป็นข้างนอก ตรงปากทางเข้า กินข้าวเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปตรงนี้ โอเคแค่นี้ทุกคนสิงห์ปาร์ค ลืมบอกไปทุกคนนี่ จากเมื่อกี้ตรงนี้เป็นสิงห์ที่อยู่ตรงนี้นะ นี่แล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้เป็นร้านขายของขายอาหารขายเครื่องดื่มขายของฝาก ขายกาแฟแล้วก็มี เขาเรียกอะไรอ่ะรถกอล์ฟรถรางอ่ะนู่นเห็นไหม รถกอล์ฟ เขาจะมีรถกอล์ฟให้เช่านะ มีรถกอล์ฟให้เช่าแล้วก็มีรถที่มันเป็นรถรางยาวๆไม่ใช่รถราง รถที่มันเหมือนกับสวนสัตว์อ่ะ <laughs> เขาเรียกรถรางนั่นแหละ แต่มันไม่ใช่วิ่งรางอ่ะมันเป็นล้อวิ่งถนน แล้วก็ ให้เช่า ขับรอบ รอบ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 ไร่อ่ะรอบรอบไร่สิงห์ปาร์คเนี่ย ส่วนค่าเช่าค่าอะไรนี่ไม่แน่ใจนะทุกคนมา search ดูเอาเอง โอเคสิงห์ปาร์คแค่นี้ทุกคน นี่ทุกคน และนี่ก็เป็นที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ <laughs> 3หรือ4 4แล้วมั้ง3อะไรเนี่ย1 2 3 4 4ละ4ละ อันนี้จะเป็นสถานที่ที่4แล้วนะ วัดร่องขุ่นทุกคน นี่ สำหรับโปรแกรมวันนี้ของเราเนี่ย นี่ วัดร่องขุ่นวัดร่องขุ่น เราก็นี่แหละ นั่งรออย่างเดียวนะทุกคนแดดร้อนร้อนมากๆเลยทุกคน ไม่ได้มารีวิวเที่ยวให้ดูนะ มารีวิวว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง <laughs> เราไปไหนมาบ้างแค่นั้นเอง ไม่อยากไปเดินอ่ะมันร้อนทุกคน ตอนกลางวันโอ้ วันนี้แดดดีมากเลยวันนี้ ถ้าอยากเที่ยวอยากเห็นข้างในก็ เดี๋ยววันไหนถ้ามันแดดไม่ร้อนวันไหนมาเที่ยว จะรีวิวเที่ยวข้างในให้ดูนะ วันนี้เอาแค่นี้ไปก่อน ให้รู้ว่าวันนี้ไปไหนบ้างแค่นั้นเอง โอเค4ที่แล้วทุกคนวันนี้ เดี๋ยวไปต่อ นะทุกคน สุดท้ายแล้ววันนี้ นี่ มาแวะแช่เท้าน้ำพุร้อนกันหน่อย เดือดบุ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 ดเลย สงสัยเขาเปิดแก๊สแรง <laughs> พูดเล่นพูดเล่น อันนี้โป่งน้ำร้อนโป่งน้ำร้อน ร้านขายของปิดเยอะนะครับวันนี้ นี่ ร้านขายของไม่ค่อยเปิด โน่นมีสองฝั่งนะทุกคน ฝั่งโน้น โน่น โอ้ฝั่งโน้นพุ่งแรง โน่น ฝั่งโน้นพุ่งแรงกว่า ดูมันพุ่ง ฟูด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 ฟู นาน ฟูนาน ฝั่งโน้นพุ่งแรงกว่า โน่นโรงแรม จะว่าโรงแรมร้างก็ไม่ใช่เนาะโรงแรมสร้างไม่เสร็จร้างโอ้ย จะตก โอเคทุกคนวันนี้ก็ภารกิจมีแค่นี้ เดี๋ยวก็เสร็จตรงนี้ก็กลับบ้าน จบวันนี้ภารกิจ แนะนำ ที่เที่ยว เอาไว้ทุกคนมาเที่ยวกันเองนะถ้าอยากดูแบบละเอียดละเอียด สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับบ๊ายบาย